สบายดีพี่น้องจ้าสบายดีพี่น้องป้องปายเบิร์ดสุขุสุคนจ้าพี่น้อง วันนี้พาพี่น้องมา เฝ้าเอาน้องงัวจ้าพี่น้องมาลุ้นงัวเกิดลูก มาเฝ้าเอาน้องไปต้มก่อนพี่น้อง
มันก็นอนอีก
เออมันนอนลงบนนี้ก็เกิดแล้วเนาะ
นอนลงวันนี้มันก็ออก
ห้องหาหมูเลย คน เป็นงัวป้าจ้ะพี่น้องมากับหลานสองคนกับป้า จอมขี้ดื้อเลยก็มาเฮ็ดหยัง คนเอใส่งัว
เออ งดที่นั่งกันนะเนาะ
<laughs>
เออ
คนดื้อเนาะไอ้เนาะ
เห็นอยู่คอกง่ายตั้งมันจะได้ลุกก่อนนี่
เออเลี้ยงเอาเพิ่นฮะ
เออเลี้ยงเอา
งัวแม่เก้าวันนี้ งัวเฮามันบ่อันนั้นมันบ่มาแรงงัวเฮาก็ใกล้สิเกิดแล้วก็อีแม่นึง
ตาไล่มาแรงเนี่ยอันนี้มันมานี่แล้ว
มานี่ซุมื้อก็งัวเฮาก็แต่ว่ามาเบิ่งแล้วก็เมื่อมันบ่ไล่บ่เมื่อ ซ้ำสิไล่แล้วไล่เมืองงัวเฮานะโอ้ยมันรุ่นพี่น้องสิออกแล้ว
นอนก็ได้
นี่ก็เป็นงัวของ ป้าจอนนี่จ้ะพี่น้องใกล้สิเกิดแล้วโอ้ย ป้า ตีนนะ เห็นไหมพี่น้อง โอ้ยมันเจ็บท้อง คน โอ้ย
เห็นขี้มัน
โอ้ย เบ่งอยู่จ้ะพี่น้องจ้ะ ตาลูกตนเนาะเอาหันมา อึดอึด อึดโอ้อีห่างกุดเนาะอันนี้น่ะ
บ่แม่
บ่แม่นบ่
นั่งคุณได้เลย
เออ แล้วเห็นหามันครึ่งเดียว <laughs> มันบัง
ตีมันก็นั่งก็ได้เลยเอ้ยเบิ่งมัน
คันหูความคืออีอันนั้นเนาะตัวอันตัวนิวนะ
เออ
ไปตามไปดึงออกซอยง่ายอยู่เนาะตอนนั้น
ว่าแม่ได้
โอ้นอนแล้วนอนแล้วพี่น้องนอนแล้ว นอนลงมาในเกิดออกลุกขึ้นมาวันนี้ก็ออกแล้วฮะ
เออมันนั่ง ถ้าเราเป็นเดียวกัน
งัวมันหูอยู่เนาะ
โอ้ก็อี
คันตัวหูซ้ำที่ท้ายคันคือตัวอันแม่ไปเลี้ยงอยู่ป้าเขาแล้วนั่นนะ
แล้วอี
โอ้เดี๋ยวออกโอ้เบ่งออกมาเลยปะ
เออ
เดี๋ยว โอ้ตีนเป็นออกมาอีกแล้วพี่น้อง เสี่ยวเลยพี่น้องแบบ
ว่าไปพุ่นแม่ขว
โอ้ย
เออเนี่ยวันนี้หา
โอ้ยเงียลิ้นแล้วเงียลิ้นแล้ว หัวออกมาหนึ่งแล้วโอ้ยพี่น้อง
อ๋อเนี่ย
โอ้ย ย่ามันคอหักดิแม่ แก๊กแก๊กอยู่เสียงนะ โอ้ยเหียลิ้นแล้ว
นั่นมันเตะกู มัน
เบิ่งลูกมันเหียลิ้น <laughs> มันหายใจเออเนาะ
เออ
โอ้ยตายอีตนลูกนะ เบ่งไปไหนลูกเหียลิ้นออกมา เอาหนึ่งสองสามอืด อืด หนึ่งสอง เบ่งเบ่ง เบ่ง โอ้ยลูกมันเหียลิ้นยังเงียบอยู่ ขึ้นคือพวกลูกไม่ได้ดึงออกแล้วป่านนี้ฮะ
เออมันว่าบ่ย่านมันเตะกู ก็ลงก็ดึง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 คอยดึง
มันเบ่งอะไรก็ดึงแล้วนะ ตามจังหวะ พาพี่น้อง
เบ่งออกอีล่าเบ่งออกลูก
เบ่งเบ่งเบ่ง หนึ่งสอง โอ้ยลูกห้องอะนะ
ออกบ๊ายบายเออท่านนั่นเลยสิตกรถ บ๊ายบายมันเนาะเพิ่นสิตกรถแล้วเนาะ
มันเจ็บแต่เมื่อเช้ากันเถอะปะเนาะ
เออตกแต่มื้อเช้านี่
อ๋อเล็บตีนบางคนเพิ่นมาแกะเอาเล็บตีนไปปิ้งเลยพี่น้อง ลูกห้องแล้วไว้ลูกห้องแล้วหันเบ้ง เหียลิ้นขลาดอยู่พี่น้อง มันทบหัวกับตีนออกมาพร้อมกันเนาะ ตีหลังกับตีนหน้าเลยปะ
หน้าก็ลูก
เออ เบ้งเบ้ง เบ้ง อืด อีต้นลูกมันเนี่ยพี่น้องเงียลีนอยู่ ตัวคือตัวใหญ่ปลาบางหัวฮะ ลุกแล้วลุกแล้วแบบนี้เอ้าลุกแล้วเกิดแล้วแบบนี้ ปลา
หน้ามันแต่มันนอนมัน
เนาะนอนบัดหน้าคนละนมใหญ่กระดอ คือควายเฮาแม่มันเบ่งพวดกระบัดเดียวเลย
มันแห้งได้สวย มันหัน
จนตื้นแบบมันใจกัดแล้วควายตัวนั้นเบ่งพวดออกมาเดียวเลย
มันเกลือกัดเลยมันเงอเบ้งเลยเนี่ย
เมนซับนี่แหละพวดเอาแหงแหงว่าบึบลงลูก เก็บเขาเลยไปเสื้อรถก่อน เดี๋ยว ฮะปิดห่างมาแล้ว นอนลงให้ดึงออกซอยนี่ ลูกมันหายใจบ่ออกพี่น้องใครมาเมดออกนิดนึงแล้วมันเงียลิ้นออกมาเมื่อกี้นี่จิบเข้าไปอีกแล้ว เบงเบง เบงอีลาเบง โอ้ยลูกก็แย่ลีนอยู่ สายน้ำปานบ่น้ำปลาย้อยอยู่ฮะ ซอกกินซอกเลียกิน ก็ยังไงก็เนาะเอาน้ำอันให้มันกินเนาะน้ำเกลือให้มันกิน สิเกิดแล้วสิเกิดแล้ว หันหลังมาเออ โอ้ยพี่น้องเอ้ย สิไปดึงออกซอยกับยามันเตะ
นอนมันมีแห้งได้เลย
เบงเบงเบง
รถลงตัดคอ
เบงเบง เบง สิดึงซอยกับบ่กล้าดึงเนี่ยมันเตะ เบง เออ
เอาแบบไอ้
โดยอีลาเบง
เด็กมีเมื่อที่เมียมันที่รถปะ
โอ้โดนละโดนละโดนละปะโดนแล้ว
แห้งเอาแบบ ไม่แห้งรถนอน
โอ้ลูกคนนี้ลิ้นขลาดขลาดอยู่ ลูกมันส่วนเบ้งอยู่เนี่ย
นอนลงเด้งเวลานอนลงลูก
เดี๋ยวมันเบ้งโอ้โอ้โอ้ออกแล้ว โอ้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  วนน้ำงัวสิพี่น้อง เออบัดนี้เกิดแล้วนอนลงบัดนี้ฮะ ลูกมันส่วนเบ้งเหรอเด้ เดี๋ยวเดี๋ยวออกแล้วสิออกแล้วพี่น้อง โอ้ยเนาะเอาใจซอยใส่กัน อืด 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 โอ้ยน้อง เห็นแต่ลิ้น กับดังกับขา
อย่าเอ็ดรถไอ้ลูกอย่าเอ็ดรถไอ้ ไอ้ไปไงเอาไอ้ไปเลยเอางัดเพื่อไอ้แน่ โอ้ยไอ้ทำเลยไอ้เนาะไอ้มันดื้อเด้อเนาะ เอาไปโพดชุเอาไปโพดป้า
คุณ ไอ้คุณไอ้ไปกรีดยางใส่อาโปคุณไป
ไปโพดดูคุณ ดูโยนว่า งัดเขาไหม
พี่น้อง เอ้ยเอาใจซอย
เอ็ดรถไอ้นะนั่นมันสิล้มทับเนี่ย หายหายลูก
โอ้ยเนาะ เออ
มึงหัวเยอะได้ลูก
อือโอ้เสียงมันเบง
นี่อะไรฮะ เอออะไรหันดื้อได้แล้วเด้ออันนี้หายเด้อ
งูเห่าก็อยู่แถวพุ่นแหละงูเห่ากับพุ่น
เออเมื่อกี้นี่มู่งัวประมาณนี้มันยากไป
งูเห่ากันนั้นอยู่มาแถวนี้มาซุมื้ออยู่ฮักไล่บ่เมือฮะ บ่อยากเมือกับตัวเข้าคอกฮะ
นี่ละมาแล้วถึงไปกวนอยู่ห้างเข้าส่วนนี้ห้างแล้วก็ไล่ ท้องใจง่ายเมื่อวานเมื่อเช้าเนี่ย
บ่ไปก็แถวเฮาอันส่วนไอ้นี่งูเห่าพี่เข้าพี่
เข้าไปกินเลนมัน
ตายพี่น้องรุ่นสกันป๊าด ลูกกันเนี่ยลิ้นขะแลบขะแลบอยู่ ออกมาออกมากินตู้กินนม
มีแม่เลย
เออ
ตา
งูเห่าซีดจะซีดว่าบ่แห้ง
อันอีพี่บ้าหันบ่ แทงเลยค่ะโตบักเยอะ
เออ
หัวมันงามเด้ โอ้ ไม่ป้าซักสเต็ปเลย
เป็นบางโตซักบ่สุยาเลยบ่แต่สเต็ก เพอยาเพลว่าดีเอามาซักยาเพลว่าดีเอามาซัก
ก็เป็นตุ้มมันก็ง่วงป้าอย่างว่าซักแล้วซักเต็มเดียวแล้วลูกโอ้ยหายแทงเลย
เฮากะโซ่ทีมนะลูกมันเฮาว่า เอาแม่นไว้ก็ย่าแหละว่าซั่นมันยังบ่เป็นเพลเสย
ซักเอาแม่ป้าซักเอาแม่ป้ามาติ้นมันได้เอ๊ะ ติ้นล่างมันล้มอึบลงได้แม่ป้าซัก
เออ เออย่ามันเป็นอันนั้นจังแท้งฮะ
เออล้มอึบลงแล้วแม่ป้าบนเหนียวเขา เพราะมันบดิ้นบ่ได้เขาแหละเหนียวเขาแล้วแม่ป้าอย่างซักเอาว่าอีน้อยก็บ่ใหญ่เป็นผู้จับแม่ป้าละซัก
เออ อันนี้เฮาเอาเข้าลักนีบเด้
เอาอีอันแม่ป้าค่ายอันลูกมันหัน ท้องโปดหันท้องมันจนโปดเอาเลยเอ้ยนี่
เออ
แม่นมาเว้ากูว่ามันที่บดรอดแล้วกู มันรอดแล้วกูก็ค่าย
มันย่างมาหาเลยพี่น้อง
เออ
งูตัวนี้มันฮู้อยู่เนาะมันย่างมาหานี่
อย่าให้ซอยก่อน หัวมันอย่าให้ซอย กูเป็นลูก
ซอยแด้มันว่า
โตหัวมันงอดให้ซอย
นอนลงเลยไหมสิซอยนี่ นอนลง นอนลงโอ้ยพี่น้องตีน
เบ้งเลย
อึด อึดเบ้ง โอ้ยพี่น้องโอ้ย
ไปเลยเชื่อไอ้
ทารุณนำกันพี่น้อง เอาใจพี่น้องเบ้งเบ้ง เบ้ง เบ้งอีก
หัวมันก็แม่นไล่
อึด แม่นหลายแล้วเอาคือละน้อย
เบิ่งดูลูกเบิ่งดู แม่ไปได้
โอ้ออกแล้วป้าออกแล้ว
เอาเลยได้
ออกแล้วพี่น้องออกแล้ว ซอสเด็ดซอสสำคัญ สิออกแล้วพี่น้องเอ้ยเบ่งอีกเบ่งวันนี้ออกแล้วเนาะไหลออกแล้ว
มันไปนอนมันนอนแล้วมันก็เด้งไล่เอาเลย
อ๋อ ลูกมันตัวเยอะแต่บงหัวฮะ ลูกมันเหียเลียนคลากรัดอยู่พี่น้องน้ำอันมั่มเข้าปากมันหายใจยากเลยเนาะโดย เบ่งเบ่ง
โอ้ฟังเสียงรถง่ายจัง
โอ้ยออกแล้วพี่น้องโอ้ยโอ้ย
ได้อยู่ไปย่างก็บ่ได้
ฮัลโหลบ่มาได้ฮึกคอนถึงไหมนี่
โอ้ไปยับไปยับไปลูก ยับไปได้ไปย่างพุ่น ไปไป
ได้ปัญญาคือมันเลียพอง่ายพอเนาะ มาได้เสริมอันแถวไม้นี่แถวกระตอนี่
มาลงมามา
สิออกเอาจากพี่น้อง คอหักแท้มื้อนี้
มาพี่มาพี่โอ้ยไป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 
งวนหูควมอยู่จากพี่น้องโอ้ยยังย่างไปยังสิออก
มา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  โอ้ยถึกไม้แล้วเนาะ มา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  มามามา
ย่ามันนะป้าย่ามัน
เออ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 
ดึงไม้อันนั้นออกหาปะไม้แหลมๆ น้ำค่ำเข้าดังเข้าปากลูกเพิ่นเลยบ่ออกจากเทือ เออเออซอยดึง เออมันกับหูครัวมันก็เฮอดึงเนี่ย มันอยากให้ซอยอยู่ อืม โอ้ยพี่น้องเอ้ยออกแล้ว
ไม่ได้ต้ม
ตัวแม่บ่ตัวผู้ โอ้ตัวแม่คักแน่
ลูกแม่
<laughs> วันนี้ก็ฟ้าเฝ้าเอาน้องมันได้บัดนี้
อย่ามาเกลือลูกเอาแม่ โอ้แม่
โอ้สัน โอ้ ไปอย่ามาเกิดลูกมันได้มันห่วงลูกมันได้เกิดลูกเมื่อนี้
ออกมา
ตัวดำอ่ะ ขนดกดกพี่น้อง ตัวโยงดีได้นี่ขนดกดก ออกไปไหมทำแรก
เอามาไหมลูกเอามาไหมเดี๋ยวรถง่ายมาให้เลยหันมาไว้
พาดพี่น้อง
มาไว้มาพี่ มาพี่ เออรถง่ายนะ
หายใจเงียบเงียบเงียบอยู่พะงะพะเงย
มาลูกรถง่าย
จักหน่อยก็สิลุกได้แล้วจักหน่อยนี่กับพี่น้องเอ้ย สะออนเด้อพี่น้องงัวน้อยความเป็นตาฮัก จักหน่อยก็ลุกแล่นแล้วนี่ งัวเฮาตอนมันเกิดแล่นทั่วลูกแม่นวนบ่ว่าแล่นอ้อมไปพุ่น
เออมันแดดมันนี่ค่ะนะแค่นั้นนะฮะ
เห็นอันนั้นพันเกิดนำหนาวเห็นหมาอันนั้นไล่แล่นนำหมา แม่แห่งสิอันกระวนกระวายเข้าเสือกพยาฆาต
ยานรถง่ายคนชีวิตเลย
หายใจพะงาบพะงาบ <laughs> เจอกับลูกแล่นแล้วจ้ะพี่น้อง แม่มันเลียให้แห้งให้แบบน้ำคำน้ำหยัง นี่จ้ะพี่น้องเลียแล้ว มื้อแลงนี่ก็คิดเมนูออกเลยพี่น้องต้มซั่วน้องงัวแล้วมื้อแลง <laughs> เก่งเก่งเลยพี่น้องเกิดออกมาเกิดง่าย เกิดง่ายอยู่แป๊บเดียวมันก็เกิดแล้ว เลียจ้ะพี่น้องเลียตั้งแต่ ก้นขึ้นมาฮอดหัว เดี๋ยวเลียขึ้นมาฮอดหัวนี่ก็ลุกแล่นเลยพี่น้อง <laughs> วันนี้ก็ท่าแต่เฝ้าเอาน้องนี่ละ พี่น้องแล้วนี่ก็ขอฝากบรรยากาศไว้ส่ำนี้เด้อจังใดก็ ขอบใจ FC เบิดซุคนที่ยังบ่ทิ่มบ่ปะบ่าวจอนนี่เนาะ น้องเด้น้องนะ สำหรับนี้ก็ขอฝากบรรยากาศไว้ส่ำนี้เด้อพี่น้องเด้อจังใดก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้จอนนี่และก็ครอบครัวเฮ็ดคลิปต่อๆไปแหน่พี่น้อง สุดท้ายก็กล่าวคำว่าสบายดี สวัสดีครับ